Unit 1. My Friends. Talk time. Exercise 1. Listen and do.
Hello. Hi. What's your name? My name's Kai. Hello. Hi. What's your name? My name's Kai.
ครับที่เห็นเมื่อสักครู่นี้มาจากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ WE CAN นะครับ โดยสำนักพิมพ์ McGraw-Hill ของอเมริกานะครับผม ตัวนี้มีหนังสือเรียน 1 เล่ม แล้วก็แบบฝึกหัด 1 เล่ม ซึ่งจุดเด่นของซีรีส์นี้คือเรามี Audio ไฟล์ให้ฟังฟรีนะครับ เป็นสำเนียง Native Speaker อย่างที่ได้ยินเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้หนังสือเรียนเขาออกแบบมาน่าสนใจ น่าเรียนมาก สีสันการ์ตูนสวยงามนะครับ แล้วสังเกตนะครับ บนหัวแต่ละเขาจะมีเป็นระบุนะครับ ว่าเป็น Audio ตัวเนี้ยมีทั้งเป็นไฟล์ให้ดาวน์โหลด หรือว่าฟังทางออนไลน์ในเว็บไซต์ได้เลยนะครับครับ
Good. Let's start. I can say hello when I come to class. Exercise 1. Listen and practice. Hello. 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 Hello.
Hello.
ครับเมื่อสักครู่ก็เป็นหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ Workbook ของซีรีส์ WE CAN นะครับ ตัวซีรีส์นี้เรามี Audio ให้ทั้ง Textbook และ Workbook นะครับ นี่นะครับตัวอย่างของตัวหนังสือของแบบฝึกหัดนะครับ สังเกตนะครับก็จะมีคำว่า goal คือเป้าหมายในการเรียนรู้ แล้วก็ในซีรีส์ของ WE CAN เนี่ยทั้งหมดมีเยอะมากนะครับ แต่ละปอแต่ละระดับชั้นเนี่ยเราก็จะทดสอบแล้วก็สนุกสนานไปกับการเรียนรู้นะครับ ครับที่จบไปเมื่อสักครู่เป็นตัวอย่างของหนังสือเรียน WE CAN นะครับระดับประถมปีที่ 1 ตอนนี้เรามาดูของป .2 นะครับนอกจากบทสนทนาแล้วยังมีกิจกรรมอื่นๆที่สนุกสนานนะครับ อย่างเช่นร้องเพลงแล้วก็มีกิจกรรมให้เข้าจังหวะด้วยนะครับเพลงนี้ทุกๆคนน่าจะรู้จักกันดี ใครร้องได้ก็ร้องนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมตามด้วยนะครับ
Rhythms and listening. Exercise 1. Sing and do. If you're happy and you know it.
Clap Hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands.
ครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างของแบบฝึกหัดระดับป .2 WE CAN นะครับ ว่า นอกจากฟังพูดแล้วเราก็มีเป็น phonics นะครับ phonics คือยังไงลองดูครับ ลองฟังครับ
Hi, are you ready for Goal 71? I can listen to the phonics jingle and point to the letters and pictures. 1. Listen, point at the letters and pictures, and say.
A says a, apple. B says b, b, bear. C says c, c, cow. D says d, d, dog.
ครับ นอกจากฟังพูดแล้วนะครับ หนังสือเรียน WE CAN แล้วก็แบบฝึกหัดเนี่ยมีการออกแบบให้ครบทุกทักษะนะครับ เรามาดูทักษะต่อไปเป็นอะไรบ้างครับ เรื่องของ grammar นะครับ เราเรียนรู้ grammar ยังไงสนุกสนานยังไงนะครับ ไม่น่าเบื่อยังไงเราไปฟังกันครับ
Exercise 2. Listen, point, and chant. My, your, his, her.
My name's Jack. My birthday's March 28th. Your name's Emmy. Your birthday's October 22nd.
ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดของระดับป .3 นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับว่านอกจากฟังพูดอ่านเขียนแล้วมีอะไรให้เราเรียนรู้สนุกๆบ้างนะครับไปฟังกันครับ
Listen and match with the pictures. 1,
A mop.
2,
A fan.
3,
A net.
4,
On the van.
5,
On the log.
6,
On the bed.
7,
6 beds.
8,
6 mops.
9.
6 nets.
ครับที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็เป็นตัวอย่างหนังสือเรียนและแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษ WE CAN ระดับประถม 1 2 และ 3 เป็นของประถมต้นนะครับ เรามีครบทุกทักษะนะครับ ฟังพูดอ่านเขียนนะครับ กิจกรรมสนุกๆมากมาย แล้วก็ยังไงติดตามเป็นคลิปหน้านะครับ เราจะมาดูกันที่เนื้อหาของระดับประถมปลายนะครับ 4 5 6 กันว่า WE CAN เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ คอยติดตามได้เลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับแปลนปริทัศน์อีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เรามาแนะนำกันที่หนังสือเรียนภาษาอังกฤษต่อนะครับ ซีรีส์นี้ชื่อว่า WE CAN นะครับ ในตอนที่แล้วเนี่ยเราแนะนำกันที่ประถม 1 2 3 สำหรับคราวนี้จะเป็นประถมปลายนะครับ 4 5 6 หนังสือเรียนและแบบฝึกหัดจาก McGraw-Hill ของอเมริกานะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาด้านในกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง และสำหรับ WE CAN ในระดับประถม 4 นะครับ ก็มีหนังสือเรียน 1 เล่ม และแบบฝึกหัด 1 เล่มเหมือนกันนะครับ เราไปดูเนื้อหาด้านในนะครับ แล้วก็มีเป็นไฟล์ Audio ให้ฟรีนะครับ เราไปฟังกันครับ
Unit 5. A Healthy Life. Finding out time. Exercise 1. Listen and practice. Then test a partner.
What should you do to live a healthy life?
Good things I should do.
1,
I should get up early.
2,
I should drink a lot of water.
3,
I should eat 3 meals a day.
4,
I should brush my teeth well.
5,
I should do some exercise.
6.
I should go to bed early.
โอเคครับสำหรับเล่มนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดนะครับของซีรีส์ WE CAN เขาออกแบบมาให้ฟังพูดอ่านเขียนครบทุกทักษะนะครับสำหรับคราวนี้เป็น phonics นะครับเราไปฟังกันครับ
Goal 207. I can read 8 words with OA, OE, OW, UI, and UE. 1. Listen and practice. 1,
OA says O, O, boat, coat.
2,
OE says O, O, toe, Joe.
3,
OW says O, O, window, snow.
4,
UI says ooh, ooh, fruit, suit.
5.
UE says ooh, ooh, glue, blue.
ครับหนังสือเรียนซีรีส์ WE CAN นะครับออกแบบมาให้ครบทุกทักษะฟังพูดอ่านเขียน ทีนี้เรามาดูเรื่องนี้กันครับ ทุกคนรู้จักกันดีครับ
2. Listen and read. Number the pictures in order.
Romeo and Juliet, Part 1. A long time ago, there were two families. They were the Montagues and the Capulets. They lived in the town of Verona in Italy. They were always fighting. They hated each other. One night, the Capulets had a big party. Handsome young Romeo Montague went to the party. He wore a mask so nobody would know him. He fell in love with beautiful Juliet Capulet.
หนังสือเรียนและแบบฝึกหัด WE CAN มีการออกแบบมาอย่างดีนะครับ เป็นเนื้อหาบูรณาการมีครบทุกทักษะนะครับ ฟังพูดอ่านเขียนเรื่องราวที่อยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ ต่อไปเรามาดูกันเรื่องนี้นะครับ ว่าเป็นเรื่องอะไรครับ
Goal 257. I can use a keyboard and type A to Z. 1. Listen and fill in the missing letters. Left hand, first row.
Q W E R T.
Left hand, second row.
A S D F G.
Left hand, third row.
Z X C V B.
Third row.
ครับหนังสือเรียน WE CAN มาดูกันที่ป .6 นะครับ เนื้อหาจะสังเกตนะครับ ความแตกต่างของเนื้อหาระดับชั้นป .6 เนี่ยก็จะเติบโตขึ้นตามอายุตามวัยของผู้เรียนนะครับแล้วก็เรื่องราวในหนังสือเนี่ยก็สามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องราวใกล้ตัว แล้วก็ใช้ได้จริงนะครับ เป็นภาษาอังกฤษที่เรียนรู้แล้วก็มีประโยชน์สามารถนำไปใช้ได้จริงๆนะครับ
อืม
เช่นเดียวกับแบบฝึกหัดนะครับของ WE CAN มีการออกแบบเนื้อหามาให้เหมาะสมกับผู้เรียนตามวัยนะครับ เราไปดูของป .6 นะครับ แบบฝึกหัดเรื่องอะไรบ้าง
Goal 322. I can listen to a dog or cat lover's opinion and say my own. 1. Listen and fill in the missing words. A dog lover's opinion.
My dog is a Labrador Retriever. He's very smart. My dog is good at catching a ball.
My dog listens to music. My dog loves water and he swims with me. My dog understands about 100 words.
ครับจากตัวอย่างที่ได้นำเสนอไปนะครับ หนังสือเรียนและแบบฝึกหัดของ WE CAN มีการออกแบบมาอย่างดีเพื่อให้เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน ครบทุกทักษะภาษาอังกฤษนะครับ ฟังพูดอ่านเขียน ยังไงต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือยังไง สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่แปลนปริทัศน์นะครับ ยังไงขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ